โอ้ยคุณตายังอยู่นะครับ มาดูนะครับน้องพลอยเจอคุณตาทำไงครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งไปแล้ว โอ้ย เอาโอ้ลองแล้วนะครับ โอ้ ไปแล้ว ที่เก่าที่เดิมจำได้ไหมครับ มาแล้ว ต้องได้เข้านะครับ มาขออะไรกินยายเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดูนะ
สวัสดีค่ะ
คิดถึงคุณยายนะครับมาหาคุณยายนะครับลอยมา
สวัสดีค่ะ
จ้าก่อนลูกจ้าก่อน
ยาก่อน
จะไปนะจ้าก่อน สวัสดีครับ สวัสดี เช้าวันศุกร์ ครับสวัสดีพี่ๆ FC ครอบครัวน้องบอบหน่อยขี้ดื้อทุกท่านนะครับ อันนี้ก็พาลูกสาว มาเล่นออกกำลังกายครับ หลังจากที่ จะพาเดินออกกำลังกายด้วยนะครับแล้วก็เดินไปหาคุณตาด้วยนะครับหลังจากที่ห่างจากคุณตามาหลายวันนะครับ เรามาลุ้นดูกันว่านะครับว่า <coughs> ลูกสาวของเราเจอคุณตานะครับ จะมีปฏิกิริยายังไงนะครับไม่รู้ว่าจะเจอหรือไม่เจอคุณตานะครับ ตอนนี้ก็ ยังแวะ กินต้นไม้ใบหญ้าไปก่อนครับเยอะ เยอะนะเยอะมา มา ตอนนี้ก็ยังกิน กิ่งไม้ใบหญ้าอยู่นะ นี่มาเยอะเยอะเยอะเจ๊ นี่นะครับ ไปขโมยอะไรของเขาลูกมาเยอะเยอะเยอะ ปวดเดินเลาะไปเลาะมาอยู่นี่นะครับไม่ถึงบ้านง่ายแล้วครับ มาถึงบ้านคุณตาง่ายแล้วครับเดิน นะครับเจอเพื่อนอยู่ข้างทางนะครับ โอ้โหแวะออกสหางเลยนะครับ กินไปเรื่อยนะครับดูกินไปเรื่อยนะครับเจออะไรไม่ได้เป็นกินอย่างเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอคุณตาอยู่ไหมครับโอ้ยคุณตาไม่อยู่แล้วนะครับ สงสัยคุณตาจะไม่อยู่แล้วนะครับจะว่าจะพาน้องพลอยไปหาคุณตานะครับ ไปกินอะไรลูกนะมา ยิ่งจริง ดูนะครับ คุณตาไม่อยู่แล้วนะครับว่าจะให้น้องพลอยไปหาคุณตาเลย พี่ควานคุณตาพาน่าจะพาคุณตาไปแล้วนะครับ โอ้ยคุณตายังอยู่นะครับ มาดูนะครับน้องพลอยเจอคุณตาทำไงครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งไปแล้ว โอ้ย เอาโอ้ลองแล้วนะครับ โอ้ย ดู ครับทักทายกันตาละนะครับ ตาหลานทักทายกันนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาเกือบ1 สัปดาห์นะครับ กันนะ กูนุ่ยกันนะวะ เอ้ย มาโน่นแล้วครับ ขั้นตอนแรกเจอคุณตาแล้วครับ กินนมเลยนะครับ ไม่รอลงลำทำเพลงอะไรเลยครับมาถึงก็ดูดนมคุณตาก่อนเลยนะครับ นู่นนะครับ คุณตาก็ยืนเฉยนะครับมาถึงก็ดูดนมก่อนเลยนะครับ ดูนะครับ ยังจำกันได้นะครับ พอจำที่อยู่เดิมของน้องพลอยได้ไหมครับไปมาลูกไปเยอะเยอะ มา ไป ดูนะครับ นี่ครับ ตอนนี้คือบ้านเก่าของน้องพลอยนะครับยังไม่ได้รื้อนะครับ ดูนะครับไปไหนลูกสาว <coughs> ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไม่ไปดีกว่า เจอเจ้าที่ทำไงนะครับ มาดูนะครับ ตัวนี้เป็นบ้านเก่าของน้องพลอยนะครับโอ้โหดูจำบ้านเก่าได้นะ ดูไล่นะครับดูไล่นะครับอย่ามายุ่งกับฉัน ขวางทางเอาออกไปเลย เดินไปล็อกล่อคนตายตามเคยครับโอ้ย ดูนะครับ ต้องเดินสำรวจสักหน่อยแล้ว หนูไม่ได้อยู่หลายวันหนูขอสำรวจเลยนะคุณตา กินใหญ่เลยนะครับ คุณตาก็ เห็นน้องพลอยมาหาก็ดีใจนะครับดูดีใจนะครับ ตาดีใจมากเลยนะครับที่น้องพลอยมาหาคุณตานะครับ ดูนะครับ ดูคุณตาดีใจมากเลยนะครับ ได้อ้อยแบ่งคุณตาด้วยนะครับ คุณตาหลานนะครับ ดูนะครับ กินไปด้วยดูนมไปด้วยมโนไปด้วยนะครับ ดูนมคุณตานะครับ เออ เออ มาลองคุณตาเลยครับ ดู คุณตาก็เล่นกันนะครับกิ้ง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 นะครับ ดูลูกสาวของเราทำอะไรครับโอ้ยทาเยอะจริงลูก ตาของแข็งแข็งลอยมาลูกมา อาบน้ำมาลูกมา ดูนะครับดูไม่ยอมมานะครับดูนะครับ นี่ช้างป่านะครับ ช้างป่ามาจากไหน <laughs> ช้างป่าแดงเขียวเลยนะครับหลังจากที่ฝนตกช้างทุกเชือกตัวจะแดงนะครับ จำแต่น้องพลอยของเราเนี่ยแหละครับ โอ้โหดูเสียงนะครับดูดนมนะครับ ดูนะครับ โอ้ย โอ้ย คิดถึงคุณตานะครับ จะอ้อนคุณตาให้คุณตามาเล่นด้วยนะครับ ดูนะครับ คุณตาก็ยืนนิ่งให้ลูกสาวของเราดูดนมนะครับโอ้ย เยอะนะเยอะเยอะเยอะก็น่าอยู่ เดินปวนอยู่นี่แหละครับเฮ้ยเฮ้ย นี่แหละครับ หลังจากที่ ห่างกันไปประมาณ เกือบ1 สัปดาห์นะครับ ก็เลยพามา หาก็น้อยให้หายคิดถึงกันนะครับ ดูนะครับ ไม่ทำอะไรนะครับดูนมอย่างเดียวนะครับ คุณตาก็กล้องแกงกล้องแกงเดี๋ยวพาลูกสาวของเราไปอาบน้ำก่อนนะครับ ลูกไปอาบน้ำไป ไปไหนนะ อุ้ยไปแล้วครับ ไปแล้ว ที่เก่าที่เดิมจำได้ไหมครับ มาไหนนั่น ถ้ามานี่ไม่ได้ถ้ามาบ้านตาไม่ได้เข้าร้านยายไม่ใช่น้องพลอยนะครับ ต้องได้เข้านะครับ มาขออะไรกินยายเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดูนะ
สวัสดีค่ะ
คิดถึงคุณยายนะครับมาหาคุณยายนะครับลอยมา
สวัสดีค่ะ
จ้าก่อนลูกจ้าก่อน
จ้าก่อน
จะไปนะจ้าก่อนจ้ายังไง
จ้าก่อนเร็ว
จ้าก่อน
เอ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย ยายมีอะไรให้กินหรอลูกปะ
อ่าฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไป ไปแค่นี้แหละกูยายจะขายของลูกไปวันนี้แล้วอาบน้ำมาลูกปะ
พอแล้วพอแล้วลูก
แวะทักทายกันนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายวันนะครับ เกือบ1 สัปดาห์นะครับ ครับ วันนี้ก็ไปหาคุณตาต่อนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คุณพ่อขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่ๆ FC ช่องน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ ให้ช่องของเรานะครับ เพื่อเป็นหนึ่งกำลังใจให้ครอบครัวของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ